มึงชื่ออะไร
อลิทิเซีย อีวิว
อีวิวพ่อมึงกูอยู่อ่ะอันนี้คืออันนี้อันนี้นะ โอ้ย
มันนี่ไง
อะไรกูโอ้
เอ้ยนี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ปล่อยกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูข้างหน้าเราดิแม่ง โคตรสามัคคี
อยากรู้เป็นอะไรโอ๊ย
มึงขอร้องสิ
จะร่วง
มึงขอร้องสิ
โอ้ยเหี้ย
มึงขอร้องกูสิ
โอ้ย
ลาก่อน
มึงไม่โอ๊ยเอ้ยมึงไปไงวะ
มัน อ๋อนี่รู้แล้วกูต้องปล่อยกู ปล่อยกูไม่ไม่
มึงขอร้องกูสิ ขอร้องกู
ไม่ ไม่มึงดูกูนะ
เอ้ยมัน
อ้าว
ปล่อย
เออ โอ้ยไม่ง่ายว่ะ
เออ
เฮ้
เอ้ยกูไม่
ย กูเสียวนะครับท่านหญิง คุณหญิงอลิส
ขอบคุณจ้ะ
คุณหญิงอลิสครับให้ผมช่วยนะครับ โอ้มึงไปไม่ได้คุณหญิงอลิสให้กูเดี๋ยวให้บริการอ๋อ อึ๊บ
มีอะไรมาขอเพื่อนเอ้า
เอ้ย อ๋อโอ้คุณหญิงอลิสขอบคุณมากนะครับ เชอะ เชอะเสียงมือขาดอ่ะเพื่อนเสียงแบบเชอะเชอะเชอะนะครับ
สวัสดีครับผมฉันคือน้องหญิง เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
คุณหญิง คุณหญิง ไปไป
กูไปทางที่ดีไปกูไปมีชีวิตที่ดี
อันตรายนะครับคุณหญิงอันตรายเชื่อผม
อุ้ย ไปกูไปมีชีวิตที่ดี
คุณหญิงเชื่อผม มันไม่ปลอดภัยครับคุณหญิงมันไม่ปลอดภัย มันไม่ปลอดภัยครับคุณหญิง
โอ้ซิลิโคนกูละลายเลยแหละ
เดี๋ยวคุณหญิงใจเย็นไอ้ ไอ้ เฮ้ยกูรอดได้ไงคุณหญิงช่วยผมด้วย เออกูรอดได้ไงวะตะกี้เอาปึ๊บ คุณหญิงครับตายไปเลยครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้คุณหญิงครับพึ่งผมผมจะ โชว์กายกรรมเฮ้ยเฮ้ยคุณเจ้าหญิง
โอ้ย
มาเลยครับคุณเจ้าหญิงต้องแบบนี้นะครับเฮ้ย ขึ้นลิฟต์ไปเลยโอ้ยยอดเลยครับคุณเจ้าหญิงเอาไปกันเลย
โอ้จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
มันอย่าไม่ขึ้น
อ๋อ
เอ้ย ในขณะนั้นเองก็คุณเจ้าหญิง
โอ้
โอ้ย
อุ้ย
<laughs> อีอ้วนอีอ้วนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปครับเลย <laughs> คุณเจ้าหญิง
เฮ้ย
คุณหนักเกินไปนะครับ
ก็ช่วยดี งานนี้ไทยเอาไอ้เหี้ยทำไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอ้ย
ชีสเลยแหลก
โอ้ย ดันผม เบิดดันผมไปแล้วมาครับโอ้ยบุฟเฟ่เพิ่งอิ่มๆเลยกูเหมือนไก่เลยอะ
ฉันจะอ้วนกันไปแล้วนะคะ
โอ้โอ้ขอโทษครับเจ้าหญิง ที่งานเลี้ยงไม่มีใครกินข้าวผมเลยกินโอ้ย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  อ้าวเจ้าหญิงผมติด
อ๋อ
เอาติดเอา เอาเอาเอาอ้วนเนี่ยฮึบ โอ้เอา เฮ้ย ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย แม่งเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหญิงผมไปไม่ได้ผมไป
มึง ว่า มา
ไม่ได้
บอกแล้วอย่ากินชีสเยอะ
วัน อร่อย เจ้าหญิงดันผมดีๆนะครับค่อยๆดันนะครับโอ้ยโอ้ยเจ้าหญิงระวังตกนะครับคุณเจ้าหญิง
อุ้ย แล้วโอ๊
ไม่ไม่ไม่มือจะตกว้าวคุณเจ้าหญิงผมกลัวมันเอ้ย
ย
วันนี้คุณเจ้าหญิงจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วครับ
ดิฉัน จะ ที่ส่งไปสักหน่อยอะค่ะพี่ชาย
อ๋อโอเคครับงั้นผมฝันแล้วนะคุณเจ้าหญิงครับผมว่าคุณน่าจะต้องช่วยผมบังคับนิดหน่อยนะครับจับหางผมไว้ จับหางไว้อ่าอ๋อคุณเจ้าหญิงครับโอ้สุดโอ้เจ้าหญิงมึงโอ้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 คุณเจ้าหญิงมันจะตกแล้วครับคุณเจ้าหญิงค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
อ๋อ อ๋อทำไมคะ อ๋อแบบนี้นี่เอง
<laughs> เออใช่แล้วครับคุณเจ้าหญิง
นั่นดอกอะไรอะดอกทอง อุ๊ยอุ๊ยขอโทษค่ะฉันจะขอสีนิดหน่อยคุณชาย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยคุณเจ้าหญิง
โอ้โอ้
โอ้เดี๋ยวเราค่อยไปนะครับไปดีกว่าครับไปไปไป
อุ๊ย โอ๊ย
อ๋อนี่สะพานพระรามเก้าเหมือนกันนะครับ ว้า Go in here
อะไรอะคะ โกยเนีย
คุณเจ้าหญิง คุณหญิงบังคับดีๆครับเราจะสอดเข้าไปแล้วผมจะสอดเข้าไปแล้วนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะสอดแล้วนะครับ
อุ๊ยมันเร็วยัง สอนเลยเหรอคะ
สอดแล้วครับอ้าวสอดเสียบไม่โดนนิดหน่อยนิดหน่อยคุณเจ้าหญิงมึงบังคับดีๆสิวะ คุณเจ้าหญิงมันจะตกคุณเจ้าหญิงไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ คุณเจ้าหญิงครับผมว่าเราเดินหน้าสอดดีกว่าครับไม่ใช่แบบนี้อ่ะอย่างนี้ก็ได้ บังคับดีนะครับอ่ะถอยละอ่ะฮึบอ่ะเอาผิดช่องแล้วครับคุณเจ้าหญิง เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าอะไรคุณเจ้าหญิงอ่านได้ไหมครับอ่าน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 
Watch out for spike spike
ระวังสไปซ์
แปลว่าอะไรอะคะคุณชาย
ระวังน้ำอัดลมหรือเปล่าครับ
อุ๊ยระวังนะคะ
โอ้ยทางลาดชันครับเจ้าหญิงโอ้โอ้โอ้ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปยากหน่อยครับไปยากหน่อยโอ้ยโอ้
โอ๊ ยโอ๊ย
ย โอ้ย
ฉันอยากซื้อรองเท้าใหม่จังเลยค่ะผู้ชาย
เดี๋ยวรอผมมีตังค์เยอะๆก่อนนะครับ
สไปหนาม
อย่าไป
บอล